มาค่ะกินข้าวกัน นี่แกงส้มอีกแล้วค่ะวันนี้ อันนี้ ต้มจืดผักกาดขาวให้ ให้ป้าเล็บม่วง น้ำจิ้มแจ่ว นั่นพริกป่นน้ำปลา แกงส้มฝีมือป้า คนละถ้วย คนละถ้วยละถ้วย แสบแห้งพี่น้อง
ไปแต่ว่าแต่ว่าไป
แสบแห้งพี่น้อง มาค่ะ
อืม
สดแกงส้มกันของแอดนี่ เพิ่มมะน้ำมะขามลงไป ชอบเปรี้ยวๆ แต่ว่าของป้าๆเขาชอบแบบกลมกล่อม แอดมินจะชอบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ดำๆในมือแอดนะคะ เป็นคนดำ ปลาเอาหมดไหม <laughs> ผักมันเยอะ รอตำถั่ว ตำบักถั่วค่ะ
ฉันไปเอากระเดาแล้วเนี่ยอะไร
สะเดามากินกับ อะไร
ไข่ไม่อร่อยเลย ไข่ปลาไม่อร่อย
แซ่บแห้งพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนด้วยนะคะ แกงส้มของป้า
อืม มีใบมะขามอ่อนดีแล้วนะที่ไม่ ไม่ไปเด็ดเอาตำลึงมาใส่ ยอดอ่อนอ่อนขาวขาว
ตำลึงก็ใส่ได้
อืมเขาว่าแกงส้มตำลึง
ตำลึงก็แกงได้
แกงส้มตำลึงอร่อย เหมือนแกงผักหวานเนี่ย แต่ว่า มันไม่มีพอจะแกง
ตอนปลาน่าจะอยู่ที่หม้อ มันตักบ่พอ พอแต่ผักไหม
ไม่มีเลย มีสักตอนเลย
ไม่ต้องกินดอก กินผักนั่น
ส่วนปลาก็มีเยอะอยู่นะ
หัวไชเท้าค่ะ ผักกาดหิน แล้วก็ดอกแค ดอกแคนี่มัน ของชอบของคอย
ไม่เอา
ของแห้วเขา
เนี่ยก็ไม่อยากเอาจะแย่แล้ว ไม่ได้กินตอนปลาพักตอนเลยค่ะ
กินไข่เหรอ
อืม มันตักมาแม่ อืม คนยังน้อยก็ภาษาไปหาตะปาหนาแรงแรงมีนะเนาะ มีอร่อยอยู่ตะพานหนาเฮิรนเนาะเห็นนะไอ้รถรถลาตะปามันไปเป็นหลุมยุ่งหันรถหลุม แล้วเก็บไปไม่น้องเหลืออยู่โตเดียวขี่เบือนแล้วบู้ตั้งหลายเบือนแล้ว น้ำมันเป็นอร่อยลองกัวไปสอนตะกั่วไปสอนตะหังไง จะไปหลายตะป่าดุกเถเสาเลี้ยงเนาะเสาเอ็ดขวามมาโตขนาดเนี้ยไหลเลนมาให้เอ็ม แทนที่ไรกินไรกิน
สะเดา
เอ็มเอาไปขาย
ของป้าเล็บม่วงสะเดาแก่
เอ็มไปตลาด ไปขายกับตลาดเลยเอ็มอะ
แต่ว่าป้าเล็บม่วงไม่ถูกใจสิ่งนี้ มันไม่ขม เพิ่นว่า
เออ
ขมกว่านี้ก็บอระเพ็ดแล้ว
กินของขม กินของขมไม่ขมอ่ะ
ก็นิดนิด
มันต้องกินเย็นๆ
ตอนในสมัยนี้มีป่ารถเนี่ยจ้ะ
แกงส้มอ่ะมีแต่คือสหา แต่อำเภอจาน พาไป เพชรบุรีลาดบุรี สุพรรณบุรี
การที่เรา
มาแล้ว ตำบักหุ่งเอาออก
มันคน
เอ้ยไม่ใช่ ตำถั่ว
อืม อ่ะก็มาตักเอา นั่นน่ะ เราจะเอาผักเอา
งาดมันมีกลางแล้วปลาดุกอะ
อืม ยกเหงาเลย
มาค่ะ ซดแกงส้ม อันนี้
ร้อน
น้ำแกงจืด น้ำต้มมะระ
ส้มกินแล้วร้อน ซดไม่ได้
ถั่ว ตำถั่ว แกงส้ม
นี่ของเขาเขาหลายปีที่แล้ว ถึงหอยเอ็ม
อ่ะ
ทำไมตักมาอีกอะ
มาสามถ้วยนะแกง
อันนั้นของเธอไม่ใช่เหรอ ตาลาย
อืม
ของ
อืมตักไป เดี๋ยวเอาผักของฉันไปนะ
อ๋อห้ามของผักเหรอ
อืม
หวงผักแล้วจะให้เขาเอาอะไรอะ
ฉันจะไว้กินกับส้มตำ เดี๋ยวเอาไปเออ
ก็มันมีแต่ผักนั่นน่ะ
เอองั้นก็พอแล้วแค่นั้นนะ
อืม
เออ
ฉันจะไว้กินกับส้มตำ
ถ้าเช่นนั้นก็
ไข่นี่ฉันไม่กินแล้วเนี่ย ไม่อร่อย
หนักเข้าอ่ะ
ไข่อยากกินอยู่แต่ว่าจะกินแบบใหม่ๆมันนานอืม
มันนานเกินไปเหรอ
มันไม่อร่อย มันจืดมันไม่มันไม่ไม่ไข่อะไร
นี่เอาไว้ก่อน
ไข่ปลาเอาไว้ทำอะไรกินอ่ะ
ไว้โชว์อย่างนี้แหละ
เอาไว้ใส่นิดหน่อย
เขาเอาไว้ต้มนี่แหละ ต้มยำขาย มันก็ไม่อร่อยอย่างนี้แหละ
แกงก็เหมือนกัน อันนี้มันเป็น ไข่ปลาที่ไม่อร่อยไข่ปลาอร่อย
โอ้ยมันทำไมนานเย็นจัง
มันร้อนอ่ะ
เปรี้ยวไหม
อร่อย
มันมันจะจืดๆกว่าต้มอันนั้นหน่อย มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
เดี๋ยวที่เหลือฉันจะ เอาใส่ตู้เย็นอันนี้เอาไว้เดี๋ยวฉันจะเอาใส่ตู้เย็นเก็บในหม้อ ช่องฟิตไปเลย
แกงส้มสามถ้วย ต้มต้มจืด ผักกาดขาวให้ป้าเล็บม่วง
อ้าวยังไม่ได้กินเลยเนี่ยตำ
ป้าเล็บม่วงไม่กินเลยนะ แกงส้มใส่ปลา
ไข่แน่ไปใส่ก็แอมแอม
เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม มันร้อนอ่ะ
เขาก็โยนมาคือเก๋าเลยนะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ซัดมือสองมือนั่นคือเก๋าเหรอ